ใครหา GLC ดีเซลอยู่ครับ คันนี้วิ่งน้อยมากครับ 60,000 กิโลเมตร รถมือเดียวป้ายแดงครับ คันนี้เป็น GLC 250D Coupe นะฮะ AMG Dynamic ครับ มาด้วยสีขาววิ่ง 60,000 โลนะฮะ และเป็นทรงคูเป้ด้วยนะ บอกเลยว่าปี 2017 คันนี้เนี่ยใหม่มากนะ ไม่เคยผ่านอุบัติเหตุไม่เคยชนนะครับ ประวัติดีนะฮะ ที่สำคัญคันนี้เนี่ย GLC เนี่ยได้เบาะภายในเป็นสีน้ำตาลด้วยนะครับ ปกติเนี่ยตัวนี้จะเป็นภายในเบาะแดงดำใช่ไหมครับ ต้องบอกว่าตัวนี้หายากนะ เพราะว่าข้างในเนี่ยเป็นเบาะสีน้ำตาล มีน้อยในตลาดครับ ด้านหน้าครับตัว AMG ก็คือรุ่นท็อปสุดนะฮะ กระจังหน้าเขาเป็น Diamond Grille นะฮะ มาพร้อมกับกันชนหน้าทรง AMG ครับ ปลายกันชนหน้าครับจะเป็นโครเมียมนะฮะ ไฟหน้าก็เป็น Multi Beam LED นะครับ สวยๆแบบนี้นะ เอกลักษณ์ของ GLC ตัวนี้ก็คือทรงคูเป้หลังคาลาดๆครับนะ ล้อ AMG นะครับ ล้อเดิมๆเขาเลยมาพร้อมกับยางโยโกครับ ตัวนี้ขอบ ยางอยู่ปียางใหม่นะ ยางปี 2024 นะครับ แล้วก็ขอบล้อแม็กอยู่ที่ 20 นิ้วครับ จานเบรกเจาะรูคาลิปเปอร์เบรก Mercedes-Benz ครับ ตัวท็อปนะ กล้องมองรอบคัน 360 องศา กล้องด้านข้างอยู่ตรงนี้นะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า ออปชั่นในเรื่องของ Comfort Access เขาให้มาเลย 4 ประตูนะฮะ หลังคาครับ ถ้าตัวท็อปจะได้หลังคาเปิดปิดซันรูฟนะครับ นี่ฮะ ตัวคูเป้เนี่ยเขาจะเป็นรถ ที่เน้นความสปอร์ตครับนะ จะไม่ได้เป็นเหมือน SUV จ๋านะ ก็จะดูแบบวัยรุ่นหน่อยนะครับ แล้วต้องบอกว่าตัวคูเป้เนี่ยเปิดตัวราคาแพงกว่านะครับ ด้านท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้าครับ โลโก้ 250D นะครับคำว่า D นี่คือเครื่องดีเซลนะครับ ถ้ารุ่น GLC ตัวนี้จะมีทั้งเครื่องดีเซลและเบนซินนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องดีเซลนะ สวยเลยนะครับ ปลายท่อก็จะเป็นปลายท่อคู่โครเมียมนะฮะ กล้องหลังมีอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้นะ โอ้โห หล่อเลยนะครับ ผมชอบคันนี้มากเพราะว่าคันนี้วิ่งแค่ 60,000 กิโลเมตรเท่านั้นครับนะ แล้วแบบรถโคตรใหม่เลยนะครับ หายากมากเลยนะ ปกติเครื่องดีเซลเนี่ยผมเจอไมล์เป็นแสนทั้งนั้นเลย ภายในเนี่ยเป็นลายไม้สีดำครับ เครื่องเสียง Burmester ปุ่มสวิตช์ต่างๆนะ สวยงามนะครับ เบาะปรับไฟฟ้ามี memory 3 จุดนะฮะ นี่ครับที่ผมบอกว่าภายในตัวนี้จากโรงงานนะครับ จะเป็นสีน้ำตาลซึ่งมีน้อย ปกติจะเป็นดำแดงนะฮะ ใครที่ชอบเบาะหนังข้างในแบบแนวสไตล์ luxury สีน้ำตาลไม่ชอบเบาะแดงนะ คันนี้ตอบโจทย์ คุณดูบันไดใหม่กริบมีไฟนะฮะ มีตามบันไดเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเขาติดฟิล์มหมดเลยนะครับ นี่เป็นฟิล์มกันรอยนะครับ เพราะว่ากันตัวถังเป็นรอยด้วยนะครับ เบรกมือไฟฟ้านะครับ ไฟหน้าออโต้ปุ่ม push start ครับ ตัวนี้เป็น เขาเรียก Head Up Display เนาะมันจะสะท้อนตรงกระจกหน้าเนาะบอกความเร็วนะฮะ กล้องมอง 360 องศาครับ ปิด Park Sensor ได้ครับ ช่องแอร์ทรงกลมนะฮะ เกียร์คอพวงมาลัยนะพวงมาลัยแบบ3ก้านครับสำหรับตัว AMG เบาะน้ำตาลตัวนี้นะครับสังเกตพวงมาลัยนะตอนนั้นที่ออกจากป้ายแดงมาเนี่ยมันจะมีตัว AMG Dynamic กับ AMG นะ ตัว AMG ที่เป็นเบาะแดงเนี่ยพวงมาลัยมันจะมีข้อแตกต่างคือมันจะเป็นท้ายตัดนิดนึง นะแต่ว่าตัวนี้เป็นพวงมาลัยที่เน้นความ luxury ไม่ได้เน้นสปอร์ตมากนะครับก็จะเป็นพวงมาลัยทรงกลมปกติแล้วก็มี paddle shift นะฮะ เลขไมล์ครับ ดูเลขไมล์ 62,000 กิโลเมตรรถมีประวัติการเข้าศูนย์ตลอดครับและที่สำคัญเนี่ยไม่ต้องกังวลนะฮะคันนี้เพิ่งเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมานี่ฮะจะแขวนอยู่ตรงคอพวงมาลัยนะอยู่ตรงนี้ฝั่งซ้ายนะครับเพิ่งจะเปลี่ยนมาตอนนี่เองฮะเดือน 5 ที่ผ่านมา 62,000 นะครับเพราะเลขไมล์ปัจจุบันก็ 62,000 เพราะฉะนั้นเพิ่งเปลี่ยนมาเลยนะครับวิ่งได้อีก 10,000 กิโลนะตอนนี้นะฮะลูกค้าไม่ค่อยได้ใช้รถเลยครับลูกค้าใช้งานในกรุงเทพนะบ้านลูกค้าอยู่กรุงเทพนะครับ มาดูต่อในเรื่องของจอกลางครับ standard โรงงานแบบนี้เลยนะครับมาพร้อมกล้อง 360 องศานะครับสามารถดูข้อมูลตัวรถได้จากจอตรงกลางนี้ได้หมดเลยนะครับนี่นะฮะ แล้วก็ setting รถได้หมดเลยนะครับ นะนี่360 องศานี่ดูการอัตราการประหยัดน้ำมันนะครับนี่ Vehicle Setting นะครับก็ตั้งค่าจากจอกลางนี้ได้หมด นี่แอร์3ช่องตรงกลางคอนโซลตรงกลางเป็นลายไม้สีดำนะครับ นะแนวผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อยคันนี้นะ touchpad นะครับปรับ Dynamic Select นะปรับโหมดการขับขี่ได้นะครับแล้วก็นี่ก็จะเป็นเพิ่มลดเสียงนะฮะ ช่องวางแก้ว2ช่อง นะ ตัวนี้มีพวงมาลัยมี cruise control ด้วยนะครับอยู่ด้านซ้าย นะครับ นี่อยู่ซ้ายมือนะมี cruise control ให้แล้วก็จะมีในส่วนของปรับพวงมาลัยแบบไฟฟ้านะครับยืดหดสูงต่ำนะครับปรับด้วยไฟฟ้าครับ คอนโซลกลางก็นี่ฮะใส่ของได้นะครับ นี่แพนไปหน่อยเครื่องเสียงตัวนี้เป็นเครื่องเสียง Burmester ครับเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับ ออปชั่นตัวท็อปสุดนะ ตัวนี้เป็นเบาะสีน้ำตาลครับ ที่ผมบอกแต่แรกแต่ต้นคลิปก็คือเบาะสีน้ำตาลหายากนะครับ ส่วนใหญ่ที่ผมเจอจะเป็นดำแดงนะครับเบาะสีน้ำตาลเนี่ยตอนคนซื้อป้ายแดงเจ้าของเป็นคนบอกมาว่าเขาต้องรอรถนานมากนะครับกว่าจะได้แบบนี้เพราะเขาไม่ชอบเบาะแดง หลังคาครับ นี่ฮะคุณดูสภาพ รถที่ยังไม่แกะพลาสติกหลังไอ้ตรงม่านบังแดดนี่ตั้งแต่ป้ายแดงนะครับคือรถเนี่ยใช้งานน้อยนะฮะนี่ฮะ คุณดูสิ ใหม่ไหมดูดิยังห่อพลาสติกอยู่เลยครับผมก็จะไม่แกะนะเอาไว้อย่างนี้ตั้งแต่ป้ายแดงเจ้าของเก่าก็ยังไม่แกะ หลังคาตรงนี้ม่านเนี่ยเป็นแบบดันมือส่วนตรงนี้เป็นเปิดปิดด้วยไฟฟ้าครับ นี่ครับใช้งานได้ปกตินี่ฮะตัวท็อป นะครับออกห้างป้ายแดง4 ล้านกว่าๆเลยนะครับถ้าตัวคูเป้แพงกว่าตัวธรรมดานะครับแพงกว่า SUV ธรรมดานะฮะ ตัวนี้จะเป็นทรงคูเป้จะได้ความสปอร์ตหน่อยนะครับแล้วก็ ได้รับความนิยมนะครับ ด้านหลังครับ เบาะแถว 2 สวยๆครับ มีม่านด้านข้างนะครับ แอร์หลัง 2 ช่องครับ แล้วก็นี่ฮะ Inspection by One to Car ผ่านการตรวจสอบนะครับ เป็น 5 ดาวนะครับ อันนี้บริษัทกลางนะ ตรวจสอบโครงสร้างรถนะ ว่ารถไม่มีอุบัติเหตุนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับ มาดูท้ายรถครับ ตัวนี้เป็นฝาท้ายไฟฟ้าครับ เวลาเราเปิดเนี่ยถ้ารถดับอยู่กุญแจอยู่ที่ตัวเราสามารถเตะเปิดได้นะครับ หรือวิธีที่ 2 คือกดตรงนี้ แล้ววิธีที่ 3 คือกดในรถนะครับ นี่ครับ วิธีที่ 4 กดผ่านกุญแจรีโมทได้ครับ มีทั้งหมด 4 วิธีในการเปิดฝาท้าย นี่ฮะ SUV ที่พับเบาะราบได้นะครับ วางของได้เยอะนะครับ แล้วก็คุณดูสภาพนี่ว่า 60,000 กิโลเมตรเนี่ย หาที่ไหนครับ เครื่องดีเซลได้เรื่องของความประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วก็โหสมรรถนะดีมากนะครับ คุณดูดิคู่มือ book service ต่างๆ เนี่ยเห็นไหมยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับคู่มือต่างๆ นี่คู่มือการรับประกันนะครับ ออกศูนย์เบนซ์อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูข้อมูล เดี๋ยวนะ ขออนุญาตปิดตรงนี้นิดนึง นี่ Star Flag นะครับ ออกศูนย์เบนซ์ Star Flag GLC 250 Coupe AMG นะครับ ออกปี 2017 เดือน 11 นะครับ ออกปลายปีวันที่ 15 นะ นี่วันที่ส่งมอบรถนะครับ ก็นี่คือคู่มือ book service นะครับ มีประวัติเจ้าของอยู่นะครับ อันนี้สามารถผมไปซื้อรถที่บ้านเจ้าของเลยนะครับ มีรูปถ่ายที่บ้านเขาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถขอดูได้นะครับ ใครอยากสนใจคันนี้นะ เพราะว่าผมบอกเลยว่าประวัติรถชัดเจนครับ มือเดียวนะฮะ แล้วก็ซื้อต่อจากเจ้าของรถไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ แต่เจ้าของเขาต้องบอกว่าเกษียณแล้วประมาณ 60 นะครับ ไม่ค่อยได้ใช้รถจริงๆ นี่สติกเกอร์อยู่ครบนะครับ เดิมสนิทนะฮะ เนี่ยน็อตฝาท้ายไม่ขยับ คือน็อตทั้งคันคันนี้สวยเลยแหละนะครับ แล้วก็ไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอนนะครับ ดูดินะครับ ก็ต้องบอกว่ารถยุโรปเนี่ยไมล์น้อยหายาก สภาพสวยๆหายากนะครับนะผมซื้อคันนี้ผมยอมรับว่าซื้อแพงนะครับ เพราะว่า ถ้าคุณถามเจ้าของเก่ายังได้เลยครับ เพราะผมซื้อแพงจริงนะฮะแต่ผมชอบรถสภาพที่มันใหม่นะครับ 60,000 โลแบบนี้นะเรายอมซื้อแพงนะครับ แล้วก็เวลาเราขายลูกค้าคนที่เอาไปใช้งานนะก็จะได้รถที่มีคุณภาพนะครับ ได้รถที่ใหม่แล้วก็ไม่มีปัญหานะครับ ไม่มีปัญหาในอนาคตครับนะรถยุโรปนี้ยิ่งไมล์น้อยยิ่งราคาดีนะ ผมบอกให้นะฮะนี่ห้องเครื่องยนต์ครับเครื่องยนต์เนี่ยเป็นดีเซลล้วนครับ ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ 4MATIC สภาพเนี่ยเดิมๆนะครับ เนี่ยในเรื่องของไฟหน้าเห็นไหมเดิมๆหมดเลยนะครับ คุณดูโครงสร้างเห็นไหมรูกลมสวยน็อตก็ไม่ได้แกะนะฮะนี่คุณดูน็อตเห็นไหมน็อตฝากระโปรงเดิมนะครับ ไล่ขึ้นมาทีละจุดนะครับดูสติ๊กเกอร์เลย นะครับเดิมนะ โครงสร้างเดิมครับคันนี้ น็อตเดิมนะครับน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาก็ยังเดิมอยู่นะครับ ไล่ดูได้เลยนะครับ ก็อุบัติเหตุหนักชนหนักไมล์ไม่แท้ต่างๆผมยินดีรับซื้อคืนนะครับก็ใครสนใจคันนี้ 60,000 กิโลเมตรคูเป้นะ GLC คูเป้นะครับราคาครับ 1,819,000 บาทครับใครสนใจคันนี้เนี่ยติดต่อที่เบอร์ 0874408888 นะครับดูรถที่พระราม 9 แยกผังเมืองที่ร้านโยรัชดาบายคุณแบงค์ครับ